ถึงเวลาเผยพระวจนะของพระเจ้าครับ ถึงเวลาวันนี้เป็นวันที่ 16 มกราคม 2022 อาทิตย์ที่ 3 ที่ปีใหม่นี้ วันนี้พระคำของพระเจ้าปฐมกาลบทที่ 9 ข้อที่ 1 ถึง 7 คือหัวข้อว่าการอวยพระพร ครอบครัวโนอาห์ของพระเจ้า เมื่อ โนอาห์ ออกจากที่นาวา ได้รับความรอด ลงมาทันที ก็ถวายเครื่องบูชาแด่พระเจ้า ถวายเผาบูชา ถวายเครื่องเผาบูชา อย่างนั้น เมื่อโนอาห์เตรียมตัวพร้อม ถวายเครื่องเผาบูชาแล้วพระเจ้าพอพระทัยรับ และรับแล้วพระเจ้าอวยพระพรแก่โนอาห์และ ลูกหลานลูกของโนอาห์ เมื่อพวกเรานมัสการพระเจ้าถูกต้อง ถ้าพระเจ้ารับ การถวายนมัสการแด่พระเจ้าของเรา แน่นอนว่าพวกเราได้รับพระพร อย่าพูดง่ายๆว่า ขอเชิญเข้ามานมัสการพระเจ้าได้รับพระพรอย่าพูด เพราะว่าพวกเราถ้าไม่ใช่นมัสการพระเจ้าถูกต้อง ไม่พอพระทัยแล้วนมัสการกี่ครั้งแล้วพวกเราไม่มีโอกาสได้รับพระพรของพระเจ้า แต่เมื่อเราทำผิดนมัสการผิดไปแล้วพระเจ้าลงโทษเรานี้ เพราะฉะนั้นเมื่อเข้า นมัสการพระเจ้าต้องระวังตัวมากที่สุดแต่พวกเราเป็นอะไรไม่ระวังแล้ว เป็นเรื่องธรรมดาธรรมดา อย่าให้เข้าเฝ้าพระเจ้านมัสการพระเจ้าอย่าเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องพิเศษเตรียมพิเศษ ยำเกรงพิเศษ ถึงจะ ได้รับพระพรเป็นอย่างนี้ เมื่อพระเจ้า ทำลายโลกนี้เพราะว่าเต็มด้วยความบาป ทำให้เมื่อ โนอาห์ออกจากเรือแล้ว สภาพเหมือนกับที่สมัยที่พระเจ้าทรงสร้างอาดัมเอวา ไม่มีอะไรเลย <laughs> ไม่มีอะไร เพราะฉะนั้นเมื่อ โนอาห์ก็ถวายเครื่องเผาบูชาแล้วรับพอพระทัยแล้วก็รู้สึกอวยพระพรเหมือนกับที่สมัยแรกสมัยของอาดัมและเอวา คือสำคัญที่สุดอะไรต้องมีคนมากทวีมากขึ้น เพราะฉะนั้นให้มันทวีมากขึ้นปัจจุบันนี้พวกเรามันดื้อพระเจ้ามากเพราะฉะนั้นไม่อยากคลอดลูกไม่อยากแต่งงานไม่อยากคลอดลูก นี่แน่ ไม่เอาพระพรของพระเจ้าทำให้พระเจ้าไม่พอพระทัยพวกเรามากมายพอสมควรแล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อโนอาห์กับลูกของโนอาห์นี้เริ่มใหม่เหมือนกับอาดัมทำให้พระเจ้าอวยพระพรพอพระทัยแล้วให้ มันเชื้อสายของเขามาทวีมากขึ้น และเป็นอย่างไรให้เขามีความสามารถควบคุม สัตว์ ที่มีชีวิตทั้งหลายสัตว์ตกอะไรก็ตามทั้งหมด และที่สำคัญอะไร ให้เป็นเนื้อสัตว์คือเป็นอาหารเมื่อเกินนั้นมันกินผักเท่านั้น แต่ต่อมา มีการเปลี่ยนแปลงให้ เนื้อ สัตว์ทั้งหลายเนื้อนกทั้งหลาย เนื้อปลาทั้งหลายอะไรกินได้ทั้งหมดแต่ อย่างเดียวห้าม กินได้แต่อย่ากินด้วยกันกับ เรือ เลือด เพราะว่าเรือนั้นเป็นชีวิตของมันนั้น คือหมายความว่าอย่าฆ่าคน อย่าฆ่าคนเป็นอย่างนี้แต่จริงแล้ว ประการที่หนึ่งใหญ่ประการที่หนึ่งใหญ่ ที่พระองค์อวยพระพรแก่โนอาห์กับ บุตรของโนอาห์เรื่องอะไรเรื่องคือ คลอดลูก ทวีมากขึ้น เต็มแผ่นดิน ถ้าเป็นเจ้าของโลกนี้แล้วมีจำนวนน้อยเป็นเจ้าของไม่ได้ เวลานี้อยู่ในโลกนี้เราดูประเทศใหญ่เบ้อเร่อต้องมีประชากรมากกว่า ประชากรน้อยๆคือหมายความว่าประเทศใหญ่มีอำนาจไม่ได้เลยดูมาแล้วเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเมื่อโนอาห์และลูกออกมาจากเรือ มีแค่8 คนเท่านั้นไม่ใช่หรอ8 คน8 คนแล้วเมืองควบคุมโลกนี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นพระเจ้าอวยพระพรให้เขามี คลอดลูกทวีมากยิ่งขึ้น เต็มบ้านเมืองเลยเหมือนกับที่อาดัมที่ครั้งแรกสร้างแล้วทำอย่างนั้น ปฐมกาลบทที่1ข้อที่28เราเห็นที่พระเจ้าอวยพระพรอาดัม เหมือนกับที่ โนอาห์ดูมานะอาดัมโนอาห์มันสมัยที่สอง เหมือนรอบใหม่ ทำให้พระเจ้าอวยพระพรเป็นอย่างนั้น เมื่ออวยพระพรเป็นอย่างนี้เพราะว่าเมื่อสมัยที่สร้างโลกกับปัจจุบันนี้สร้างโลกไม่ใช่สร้างโลกแต่ว่าเหมือนสภาพนั้นเหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นคือสำคัญ ประมาณ มีจำนวนคนมาก ทำให้ มีคนมากๆแต่ต้องคิดถึงอย่างหนึ่ง ข้างใน มนุษย์เรานี้ถูกสร้างโดยพระฉายาของพระเจ้า เพราะฉะนั้นแต่ต้องมนุษย์อย่างนี้คือหมายความเหมือนแต่ต้องพระเจ้า เพราะฉะนั้นพวกนี้ที่พระเจ้าห้ามไว้ อย่าแตะต้องมนุษย์เหมือนแตะต้องพระเจ้า เป็นอย่างนั้น ปัจจุบันนี้พวกเรา ประเทศไหนก็ตามถ้ามีประชากรน้อย ประเทศนั้นไม่มีอนาคตไม่มีอนาคต ถ้ามีจำนวนมาก มีอนาคต นี่เป็นอย่างนั้น ทำให้พระเจ้าอวยพระพร ที่สำคัญที่สุดคือ คลอดลูกทวีมากยิ่งขึ้น เชื่อสายของเขาทวีมากยิ่งขึ้นเป็นอย่างนั้น ประการที่สองใหญ่ ที่พระเจ้าให้ โนอาห์ คนเหล่านี้ เหมือนมีอำนาจควบคุม สิ่งที่มีชีวิตอยู่ในบนแผ่นดิน ไม่ว่าเป็นสัตว์นกปลาอะไรก็ตาม ต้องอยู่ใต้อำนาจของโนอาห์มนุษย์เหล่านี้ แท้จริงแล้วรู้สึกอำนาจอย่างนี้มันมอบให้กับที่อาดัมมาก่อนแล้ว แต่สมัยอาดัมนั้นแหละที่นกอะไรสัตว์อะไรปลาอะไรไม่กลัวคนเหล่านี้ ปัจจุบันนี้พวกของเขากลัวเราอยู่ใช่ไหมครับกลัวอยู่ บางครั้งไม่กลัวแต่ว่าส่วนใหญ่เขากลัวเราอยู่แล้ว เป็นอย่างนั้น แต่เมื่อไรทำอย่างนั้นเมื่อทำลายโลกทั้งหมดแล้วหลังจากนั้นแหละ เหมือนระวังมนุษย์เรากับที่สัตว์ทั้งหลายหรือนกทั้งหลายปลาทั้งหลาย เหมือนกลัวเราอยู่แล้ว เวลาเดียวกันอย่างไรเพราะฉะนั้นเหมือนควบคุม โนอาห์เป็นควบคุมกับ อาดัมก็ควบคุมลักษณะไม่เหมือนกัน แต่เวลาเดียวกัน พวกของเขานี่เหมือนอาหารของเราด้วย ฆ่าและกิน ให้เป็นอาหารของเรา ทำให้พวกของเขานั้นแหละเหมือนกับมันไม่ใช่เพื่อนสนิทจริงๆเนี่ยปัจจุบันนี้ไม่ใช่เพื่อนสนิทเลย ใช่ไหม หมายความว่าเมื่อพระเจ้าทรงสร้างกับปัจจุบันนี้สภาพนั้นมีการเปลี่ยนแปลงแล้วแต่พระคัมภีร์บอกว่าเมื่อเราได้รับความรอดแล้วเป็นอย่างไรเหมือนกันสมัยที่สวนเอเดนเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้น จนถึงปัจจุบันนี้ รู้สึกเหมือนสงบสุขนั้นไม่มีแต่เมื่อพระเมสสิยามาจัดการให้เรียบร้อยแล้วมันสงบสุข สงบสุขน่าดู อิสยาห์บทที่11ข้อที่6ถึง9เขียนไว้แล้ว เมื่อ อำนาจมีอำนาจควบคุมสัตว์ นกปลาทั้งหมด ที่ให้กับที่อาดัมและให้กับ โนอาห์ นี่ดังนี้ก็ให้กับพวกเราปัจจุบันนี้ แต่พวกเรามีความสามารถควบคุม ทำให้พวกของเขานั้นแหละโดยธรรมชาติแล้วกลัวอยู่แล้ว แต่บางครั้งพวกเราให้อาหารบ้างใกล้ชิดกับบางอย่างนี้แหละเขาไว้ใจบ้างแต่ยังกลัวอยู่ นี่เป็นเรื่องธรรมดา แต่ศาสนาอื่นนั้นแหละรู้สึกอย่างนี้ไม่รู้ ทำให้ชีวิตของมนุษย์กับชีวิตของสัตว์นกปลาอย่างนี้เหมือนเท่าเทียมกันเลย ทำให้เป็นอย่างไรฆ่าไม่ได้ เมื่อพระเจ้าให้พวกเรานั้นก็ฆ่าได้เพราะประการที่สาม ให้พวกนี้เป็นอาหารของเรา ประการที่สามใหญ่อาหารของเราข้อที่สามแล้ว แต่จริงแล้วเมื่อพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์เรานี้ให้พวกเราเป็นอาหารอะไรคือเป็นผักเท่านั้นเลยนี่ แต่รู้สึกเมื่อนักจักทำลายโลกอย่างนี้แล้วก็ให้เป็นเนื้อ ปลาสัตว์นกอะไรก็ตามนี้เป็นอาหารของเราได้ อาหารของเรา นี่ทำให้ พวกเรานั้นแหละต้อง กลัวอยู่ กลัวซึ่งกันและกันเรากลัวเขาเขากลัวเรานี่เป็นอย่างนั้น3.1คือพระเจ้ามอบให้มนุษย์เรานี้กิน เนื้อ ไม่ใช่กิน ผักเท่านั้นก่อน คือเมื่อพระเจ้าทรงสร้าง เมื่อพระเจ้าทรงสร้างนั้นให้พวกเรากินอะไรกินผักเท่านั้น ข้อที่1กับข้อที่บทที่1ข้อที่29 อาหารของเราคือเป็นผัก ไม่ใช่เนื้อ หมายความว่าเมื่อเราผักเท่านั้นแล้วพวกเรารักษาชีวิตของเราไม่มีปัญหา แต่นอกจาก น้ำท่วมโลกแล้วให้เนื้อด้วย นี่เป็นอย่างนั้น <coughs> แต่เราต้องรู้มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง ข้อที่สองนั่นแหละ สมัยก่อนนั้นเป็น กินสำหรับผักแต่ว่า 3.2 กิน เนื้อ สัตว์นกปลาอย่างนี้ได้ นักศาสนศาสตร์ เขาพิจารณาว่า อย่างนี้จริงหรือ เมื่อเรากินเนื้อสัตว์อะไรอย่างนี้เนี่ย เมื่อกันนั้นไม่มีหรือ แต่บางคนบอกว่า ก่อนที่น้ำท่วมโลกก็มีบ้างกินบ้างพระคัมภีร์นี่เขาก็คิดว่าอย่างนั้นบางคนคิดว่า เมื่อเกินมีอย่างนั้นแต่ว่ายังไม่เป็นทางการ แต่ตอนนี้พระเจ้าอนุญาตเลยเป็นทางการ นี่เป็นอย่างนั้น บางคนบอกว่าเมื่อกันก็มันกินได้ แต่ว่าเวลานี้พูดอย่างนี้พูดอีกครั้งหนึ่งยืนยันอีกครั้งหนึ่งพูดอย่างนั้น อย่างไรก็ตาม ช่วงนี้แหละที่พระเจ้าเป็นทางการให้เรากิน ไม่ใช่ผักเท่านั้น กินเนื้อได้ด้วย แต่ หมอฟัน เขา พิจารณาว่า สภาพของฟันเหล่านี้ เหมือน กินเนื้อก็ไม่ใช่กินผัก ดูฟันเช็คดูฟันอยู่แล้วว่า ฟันของเรานี้เนี่ยเหมาะสมกับกินอาหารเป็นผัก แม้แต่ผมเนี่ยกินเนื้อแล้วฟันนี้ก็รู้สึกปวดอยู่ นะภรรยาผมบอกอย่างนั้น เพราะฉะนั้นอาจจะ แท้จริงแล้วพวกเรา กินผักก็ได้บ้าง ไม่ต้องกินเนื้อ แต่สำหรับผมนั้น กินเนื้อ ที่ชอบเนื้อมากกว่าผัก <laughs> นี่เป็นอย่างนี้ เพราะเป็นคนบาปคนบาปต้องชอบกินเนื้อ <laughs> เป็นอย่างนั้นบ้าง
이렇게 해달라고.
แต่ เมื่อช่วงนั้นที่พระเจ้าโอเค เนื้อสัตว์ เนื้อปลาเนื้อนกอะไรก็ตามได้แต่อย่างไร ยังไม่พูดว่า มันเสียหรือไม่เสียสกปรกไม่สกปรกยังไม่พูด ต่อมาเลวีนิติบทที่11สกปรกนี่ไม่สกปรกสกปรกไม่กินไม่สกปรกสกปรกนั้นไม่สกปรกก็กินก็อย่างนี้มาอยู่ที่นั่น ประการที่สิบประการที่สี่ ห้ามเลยนี่ เมื่ออนุญาตให้เรากินเนื้อสัตว์เนื้อปลาเนื้อ นกอะไรก็ตามแต่ ประการที่สี่นั้นมีอะไร อย่ากินเนื้อกับเนี่ยมันเลือดด้วยกันเลยนะ เพราะอะไร 4.1 เพราะเลือดนั้นเป็นชีวิตอยู่ที่นั่น นั่นไม่ความอะไรชีวิตอยู่ที่นั่นไม่ความอะไร อย่าฆ่าคนอย่าฆ่าสัตว์อย่าฆ่านกอย่าฆ่าปลาเหมือนลักษณะเป็นอย่างนั้น แต่เมื่อพระเจ้าอนุญาตแล้วพวกเราถ้าจำเป็นกินฆ่าสัตว์ฆ่านกฆ่าปลาได้ แต่ศาสนานั้นเนี่ยยังไงทำไม่ได้เลยอย่างนั้น เพราะ เขานั้นคงไม่รู้พวกเรานั้นรู้ เพราะว่า พระเจ้าทรงอนุญาตทำให้เป็นอย่างนั้นแต่เราระวัง อย่ากิน เพราะชีวิตอยู่ที่นั่นอย่ากินเลือดเพราะชีวิตอยู่ที่นั่นนั่นไม่ความอะไร ไม่ความมาก คืออย่าฆ่าคนอย่าฆ่าสัตว์อย่าฆ่านกอย่าฆ่าปลา แต่เห็นไหมครับกินได้กินได้ ระวังเลยนะระวัง พวกเราเสียสติแล้วเป็นยังไงฆ่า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 เท่านั้นอย่างนี้ไม่ได้แต่เมื่อเราจำเป็นฆ่า ฆ่าอย่างนี้แล้วกินเนื้อทั้งหลาย พวกยิวจนถึงปัจจุบันนี้แน่ จนถึงปัจจุบันนี้แล้ว เหมือนเขาเตรียมตัวเนื้ออะไรก็ตามนี้ไม่ให้เลือดอยู่ที่นั่นเลือดออกมาทั้งหมด นะเลือดออกมาทั้งหมด เลือดออกมาทั้งหมดแท้จริงนั้นเลยพูดง่ายๆเราเป็นคนบาป ไม่อร่อย นะต้องมีเลือดบ้าง นะ แต่เลือดเป็นสดๆกินอย่างนี้นั้นสงสัยไม่เหมาะสมนี่เห็นไหมแต่รู้สึกเราพวกอะไรนี่ เราก๋วยเตี๋ยวเลือนหมู <laughs> เลือดหมู นี่ไม่ใช่เป็นเลือดสดๆอย่างนี้แล้วพวกเรากินอยู่บ้าง ไม่ความว่าสัตว์ก็ดีนกก็ดีปลาก็ดียังมีชีวิตอยู่กินอย่างนี้รู้สึกไม่เหมาะสม พวกเรามันชอบอยู่ใช่ไหมคือเป็นสดสดยังมีชีวิตอยู่ คนญี่ปุ่นคนหนึ่งที่เป็นที่ผมนับถืออยู่เขาเคยเลี้ยงอาหารแก่ผมคือเป็นนี้ซาซิมิ แต่ว่าซาซิมิอยู่ที่นั่นแต่ปลายังมี อาปากและก็หายใจมีชีวิตอยู่ รู้สึกของเรานั่นแหละ ไม่ใช่กลัวแต่ยังไงเป็นสดสดจริงๆและอร่อยมากยิ่งขึ้นเท่านั้น แต่ พระเจ้านั้นแหละต้องรู้จักทรงเมตตากรุณา เหมือนพระเจ้าทรงเมตตากรุณาเรานี้พวกเราเมตตากรุณาสัตว์ทั้งหลาย เพราะฉะนั้นเมื่อเราจับสัตว์อะไรก็ตามนี้มันให้ที่เหมาะสมเลย เป็นอย่างนั้น โอเคแต่พวกเรานั้นเป็นเจ้าของสรรพสิ่งทั้งปวงแล้วที่พระเจ้ามอบให้กับเราทำให้พวกเรานั้นได้ไม่กลัวแต่ระวังบ้างเพราะว่าต้องคิดถึงน้ำพระทัยของพระเจ้าเป็นอย่างนี้เลย อาจจะ พระเจ้าเป็นห่วงอย่างนี้เพราะอะไรคาอินฆ่าอาเบลใช่ไหม แท้จริงแล้วไม่รักษากฎระเบียบของพระเจ้าเขาทำให้มีปัญหา และผ่านที่น้ำท่วมโลกให้ทำลายหมดแล้วอาจจะพวกเราคิดว่าไม่เป็นไรบ้างทำให้รู้สึกป้องกันไว้เป็นอย่างนี้ก็ได้ 4.2 ถ้าหากว่าพวกเรา เลือด ถ้าฆ่าเลือดอย่างไรถ้าฆ่า สัตว์ นกปลาก็เลือดนั้นมาจาก อย่างนั้น และถ้าหากว่าเราฆ่าคน ต้อง คืนเลือดจากคน พระคัมภีร์ข้อที่5และข้อที่6พูดว่า คือหมายความว่าพวกเราฆ่าก็ได้ฆ่าสัตว์กินก็ได้แต่ว่าต้องระวัง นี่นั้นแน่นอน และ เมื่อถ้าฆ่ามันไม่มีอย่างอื่นแล้วต้องฆ่าของเลือดของมัน ต้องมาจากใครแต่ต้องมาจากที่นั่น เพราะฉะนั้นคือหมายความว่าฆ่าอะไรก็ตามต้องแก้แค้น ฆ่าคนเป็นอย่างไรครับ ประเทศทั้งหลายเนี่ยห้ามฆ่าคนถ้าฆ่าคนแล้วผู้ที่ฆ่าคนคนนี้ต้องถูกฆ่าประหารชีวิต คือเป็นเรื่องธรรมดาเพราะมาจากพระคัมภีร์ คำสอนของพระเจ้ามาจากที่นั่น แต่ปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรครับ คือแท้จริงนั้นอยากฆ่าคน เป็นอย่างนี้คือสำคัญอยู่ตรงนี้ แต่เขามันฆ่าคนแล้วเรื่องอะไรก็ตามเพราะฉะนั้นคุณฆ่าคนแล้วเลือดของเขาต้องมาจากคุณเพราะฉะนั้นฆ่า <laughs> เขาก็ประหารชีวิตนี่เป็นอย่างนี้แต่ประเทศสมัยนี้เนี่ยพวกเรายังคิดถึงมนุษย์เรานี้มากยิ่งขึ้นแล้วเป็นอย่างไรทั้งที่ประหารชีวิตตัดสินว่าประหารชีวิตแต่ว่ารู้สึกไม่ใช่ประหารชีวิตปล่อยไว้อยู่ บางประเทศนั้นแหละมันประหารชีวิตนั้นไม่มีเลย ทำผิดไล่แรงอะไรก็ตามไม่มีและทั้งที่ทำผิดแรงแล้วประหารตัดสินใจประหารชีวิตแล้วแต่รู้สึกยังไม่ประหารชีวิตอยู่เฉยๆคือเป็นสภาพของปัจจุบันนี้ มนุษย์เรานี่สำคัญมากทำไมสำคัญ เพราะว่าถูกสร้างโดยพระฉายาของพระเจ้า สัตว์ทั้งหลายโลกทั้งหลายมันปลาทั้งหลายไม่ใช่เป็นอย่างนั้นมนุษย์เราเท่านั้นแหละถูกสร้างโดยพระฉายาของพระเจ้า ไม่ใช่เป็นพระเจ้าแต่ ตามพระฉายาของพระเจ้าเข้าใจไหมครับนี่เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้น ชีวิตมนุษย์นี้สำคัญเราต้องยกย่องพอสมควร ถ้าไม่ยกย่องไม่ได้ ถ้าหากว่าสัตว์อะไรนี่ทำลายมนุษย์เรานี่ตายแล้วเป็นอย่างนั้น พวกเรานั้นเนี่ยไม่ปล่อยเลย ต้องฆ่าทิ้ง นี่เป็นอย่างนั้น เพราะอะไรพระเจ้าอวยพระพรให้พวกเราครอบครัวมันเท่ามากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นต้องเป็นอย่างนี้เลย มนุษย์เรานี่เป็นแทนมันเจ้าของมันสรรพสิ่งทั้งปวงแทนพระเจ้าอยู่ที่พระเจ้ามอบไว้ ให้พระเจ้า มันสร้างโดยพระฉายาของพระเจ้าเพื่อให้มันแทนทำงานของพระเจ้า ทำให้ ชีวิตมนุษย์นี้สำคัญมาก ทำให้พวกเรารู้สึกทำผิดต่อพระเจ้าต้องถูกฆ่าตายแล้วเพราะฉะนั้นอย่างไรที่พระเจ้าทรงช่วย ส่งพระเยซูคริสต์มาช่วยชีวิตของเราแล้ว โดยศาสนานั้นไม่ได้โดยพระเยซูคริสต์เท่านั้น เราขอพระคุณพระเจ้าที่เมื่อพระเจ้า ที่เป็นทำลายโลกและหลังจากผู้ที่รอดชีวิตจากเรือองลงมา และรู้สึกร่อมใหม่ที่พระเจ้าเหมือนอวยพระพรช่วยดูแลเหมือนกับอาดัมเอวา ขอพระคุณพระเจ้าทำให้พวกเรามีชีวิตถ้าพระเจ้าไม่ช่วยนั้นผมไม่มีอยู่แล้ว ขอพระคุณพระเจ้าขอร่วมใจกันอธิษฐานครับ ขอพระคุณสำหรับพระคำของพระเจ้า มนุษย์เรานี้ถูกสร้างโดยพระฉายาของพระเจ้า และแต่งตั้งให้ผู้ที่ครอบครอง โลก ที่พระเจ้าทรงสร้างสรรพสิ่งทั้งปวงนั้น แล้วก็มันฆ่าได้ แต่ พระเจ้าก็เตือนให้เราต้องระวังพอสมควร มนุษย์เรานั้นแหละไม่ควรฆ่าอะไรเลย แต่ว่าสัตว์ทั้งหลายนกทั้งหลายปลาทั้งหลาย ให้เป็นอาหารของเราแล้ว ถ้าเราจำเป็นก็ฆ่ากินได้ แต่ว่าเล่นๆกินอย่างนั้นแหละก็ไม่ได้ เมื่อเรากินอะไรต้องระวังพอสมควร โดยพระคุณของพระเจ้าโดยพระเยซูคริสต์ทำให้พวกเรากินอะไรก็ตามได้แต่ต้องระวังพอสมควรเพราะว่าสมัยก่อนที่พระเจ้าห้ามนั้นแหละไม่ใช่ห้ามเฉยๆเลยเพราะว่าที่มันห้ามและกินแล้วรู้สึกชีวิตของเราอันตราย เรารู้อย่างนี้เพราะฉะนั้นขอพระคุณที่พระคัมภีร์ที่ทั้งที่มันปล่อยให้อิสระแล้วเราต้องระวังพอสมควรเพื่อมีความเข้าใจ เพราะว่าบางคนนั้นรู้สึกแพ้แล้วมีปัญหาโอ้พระบิดาเจ้าขอพระคุณพระเจ้าที่พระองค์อนุญาตขอพระองค์และรู้สึกมันห้ามให้พวกเราระวัง เพื่อชีวิตของเราปลอดภัย ขอพระคุณอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอถวายเพลงบทที่218เพลงบทที่218ข้อที่3ข้อที่3เลย218ข้อที่3เพราะพระเยซู ได้ทรงสัญญาพร้อมกันครับเพราะพระเยซูได้ทรงสัญญา ยกโทษเหนือรงพิดิกที โดยพระคุณพระองค์ทรงเมตตา นำเรามาฟอกรังทันที ขอพระเยซู ขอพระเยซู ให้เรากลับใจสารภาพ ขอพระเยซู ขอพระเยซู ผู้ไถ่เราให้รอดจากบาป ขอให้พระคุณของพระเยซูคริสต์ผู้เป็นชีวิตของเราทั้งหลาย ความรักแห่งพระเจ้าและความสนิทสนมซึ่งมาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ จงดำรงอยู่กับผู้ที่ตั้งใจฟังคำสั่งของพระเจ้าเพื่อได้รับพระพรตั้งแต่บัดนี้และสืบสืบไปเป็นนิจ อาเมน ข้าคิดถึงพระวิหาร และแผ่นดินของพระองค์ รักคริสต์จากพระองค์ทุกเวลาที่ซื้อมาโดยพระโลหิต เพื่อคริสตจักรของพระองค์ อธิษฐานด้วยน้ำตา โปรนิบัติคริสตจักรของพระองค์ด้วยสุดชีวิตตลอดไป อาเมน ขอให้เราอธิษฐานขอพระคุณพระเจ้าสักครู่ครับ รักพระเยซูตลอดไป ไม่ว่าเราจะรับหรือตึม ถวายชีวิตทั้งดวงใจ เราเร่ติดตามพระเยซู นมัสการจบแค่นี้ครับ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรเราจะเจอวันที่ 23 อยู่ที่กรุงเทพ